ขอบคุณมากครับผู้ใหญ่บาน สาธิตนะครับ ก็ได้เห็นทิศทางการเตรียมตัวของพวกเรานะครับ ในต่อจากนี้ไป เดี๋ยวช่วงจากนี้ก็เป็น ดนตรีนะครับของวงวิภาวดี ซึ่งก็เตรียมพร้อมอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ในค่ำคืนนี้ก็ จะต่อกันด้วยช่วง หน้าที่พลเมืองและศีลธรรมนะครับซึ่งก็เป็นช่วงที่ ได้จัดมา จริงๆก็ถ้าเพิ่งตั้งชื่อช่วงก็ ตั้งได้สักอาทิตย์หนึ่ง แต่ว่าที่ดำเนินการมาก็ จะมีความหมายลักษณะนั้นอยู่นะครับเพราะว่า พบว่า ปัญหาทั้งหมดทั้งมวล ที่เกิดขึ้น ในบ้านเมืองเราเนี่ยก็ เกิดจากการขาด สองคำนี้แหละครับก็คือขาดเรื่องของหน้าที่พลเมืองแล้วก็ ศีลธรรม ผมรอเดี๋ยวสักครู่ วงดนตรีมาเซตก็ เราจะได้คุยกันต่อ ระหว่างที่รอ ก็อยากจะให้เดี๋ยว ทีมงาน เปิดคลิป วันนี้จะพูดเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะเมื่อคืนมีพี่น้องบอกว่า พอเห็นคลิปที่พระถูกทำร้าย แล้วก็ไม่ค่อยสบายใจ นะครับ ก็ ช่วยบอกเขาเปิดคลิปนะครับ ก็เลยอยากจะย้ำอีกครั้งว่า มันเกิดอะไรขึ้น กับบ้านนี้เมืองนี้นะครับ ประเทศ ใน3สถาบันหลักคือชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ ประเทศชาติพวกเขาก็ต้องการจะแบ่งแยก ไปตั้งประเทศของตัวเอง ศาสนาซึ่งเป็นสิ่งที่เคารพบูชา ไม่ควรจะถูกทำร้ายให้แปดเปื้อน ก็ ถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็มีการกระทืบพระสงฆ์ ทำร้ายพระสงฆ์ แล้วก็มีการสร้างสิ่งที่เรียกว่าสัทธรรมปฏิรูป คือบิดเบือนคำสอนในทางพุทธศาสนา มีการใช้กระบวนการ ศาสนพาณิชย์ เข้าไปแทรกซึม แล้วก็มีการวางตัวบุคคลสำคัญ ในวงการศาสนานะครับเพื่อที่จะ ยึดโยงกับกระบวนการบางอย่างในระบอบทักษิณ สถาบันพระมหากษัตริย์ ก็ถูกคุกคาม ถูกจับจ้วงโจมตีอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่จะตัดไปสู่ช่วงบันเทิงนั้นเดี๋ยวมาชมคลิป พระที่ถูกทำร้าย อีกครั้งหนึ่งครับเชิญครับ โอเคครับ นี่คือภาพที่เกิดขึ้นเป็นสถานการณ์จริงนะครับที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับที่บริเวณหน้าปปช.สำนักงานป้องกันและปราบปรามการประพฤติมิชอบนะครับที่นนทบุรี โดยพระมหาปราชญ์นั้นจากแหล่งข่าวก็บอกว่า เดินผ่านกลุ่มกวป.นะครับ ซึ่งเป็นคนเสื้อแดงซึ่งถูกผมเข้าใจว่าก็ตั้งใจที่จะมาปิดล้อมปปช.ทั้งที่ปปช.ก็กำลังทำหน้าที่ในการตรวจสอบการทุจริตคอร์รัปชันโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการการทุจริตจำนำข้าวซึ่งทำให้ชาวนาไทยต้อง สูญเสียโอกาสที่จะได้เงินจำนำข้าวจำนวนมากทีเดียวเพราะว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันและที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นก็คือมีการ ผูกคอฆ่าตัวตายและก็เครียดเสียชีวิตเครียดตายโดย ชาวนาเนี่ยนะครับเสียชีวิตไป 16-17 รายแล้วปปช.กำลังทำหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาเพื่อรักษาผลประโยชน์ของประเทศชาติ มีกลุ่มกปปส.จำนวนหนึ่งไปให้กำลังใจ ได้ยินจากน้องที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่าประมาณสัก 20-30 คนแล้วก็มีตำรวจเอารถ ควบคุมผู้ต้องขังกั้นไว้สองข้างถนนแต่ว่ารถของกวป.ก็ อ้อมขึ้นฟุตบาทนะครับแล้วก็มุ่งมาที่ปปช.ขณะนั้นเองมีชายคนหนึ่งก็ขับรถเข้ามาฝ่าด่านเข้ามาหลังจากที่กวป.ยึดเต็นท์ของกปปส.ได้ชายคนนี้เนี่ยตั้งใจจะเอาเสื้อเอาของมาขายเพื่อหารายได้ช่วยกปปส.โดยไม่รู้ว่ากปปส.นั้นถูกยึดแล้วก็ถูกไล่ออกไปแล้วก็กวป.หรือคนเสื้อแดงเนี่ยยึดพื้นที่ไว้แล้ว ก็ทำให้ถูกกาดของคนเสื้อแดงเนี่ยกระชากลงมาแล้วก็ทำร้ายแล้วก็ลากเข้าไปเพื่อจะสอบสวน พระรูปนี้เสร็จจากงานศพ ในซอยบริเวณนั้นก็เดินออกมาเห็นคนกำลังกลุ่มรุม ตะคอกข่มขู่คุกคามก็ พูดเปรยๆว่าทำแบบนี้ ชาวบ้านเขาจะเดือดร้อน หลังจากนั้นก็อย่างที่เห็นนะครับจะมีภาพนิ่งที่เผื่อให้ทุกท่านได้เห็นภาพความโหดร้ายความป่าเถื่อนความ เรียกว่าอะไรฮะความเสื่อมถอยทางศีลธรรมอย่างต่ำสุดนะครับเดี๋ยวมีภาพทีมงานผมให้ทีมงานเตรียมไว้ให้ด้วยนะครับภาพนิ่งๆว่า เกิดอะไรขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้สั้นๆก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงนะฮะเห็นไหมฮะ นี่คือพระภิกษุสงฆ์ถึงแม้คุณจะ ไม่คิดว่าเขาจะเป็นพระ ที่คุณอ้าง คุณก็ควรจะให้เกียรติคนที่ใส่ จีวรพระแบบนี้บ้างหรือคุณก็ควรจะต้องดำเนินการให้มันสุภาพกว่านี้หน่อยเช่นเชิญท่านมาแล้วขอดูเอกสารหลักฐานต่างๆว่าเป็นพระจริงหรือเปล่า แต่นี่คือพระจริงๆนะครับมีการยืนยันจากทางวัดที่ราชบุรีนะครับแต่ก็ใช้เห็นไหมฮะมีทั้ง มือทั้งเท้าแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็ไปดึงทึง นะครับแล้วก็มีผู้ชายคนนั้นก็ ต่อยที่ไปที่ใบหน้าของท่านอย่างเต็มๆนี่คืออะไรครับประเทศไทย นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยสังคมที่มีคนนับถือพุทธศาสนามากที่สุดถึง 95% แต่แน่นอนครับทุกวันนี้ นี่คือคนที่รักประชาธิปไตยแหละครับ แล้วเห็นที่ข่าวของท่านคนเสื้อแดงก็ไปโพสต์ว่าพระจริงทำไมใส่กางเกงไว้ข้างใน ผมเป็นคนที่พยายามรักษาคำพูดและก็ความสุภาพบนเวทีนะครับแต่ผมไม่คิดว่าเขาจะโง่และก็กล้าที่จะโกหกแบบนี้ที่เห็นนั่นคือผ้าพันเข่าสำหรับคนที่สูงอายุหรือว่าคนที่ ลุกนั่ง ไม่ค่อยไหวก็จะพันไว้เพื่อป้องกันความปวดนี่คือเท้าที่ไปยันหลังพระ คนแบบนี้เนี่ย ผมคิดว่าเราไม่ อย่างผมคนหนึ่งอ่ะจะไม่มานั่งด่าเขาว่าเลวหรือชั่ว นะครับถึงแม้บางทีก็อดคิดอย่างนั้นไม่ได้ เพราะว่าผมคิดว่าคนแบบนี้เนี่ย บาปกรรมมันจะตามทันเขาในไม่ช้า และนี่คือความเลวร้ายที่สุดที่ผมคิดว่าคนไทย คนที่เป็นพุทธศาสนิกชนนับถือพุทธศาสนาเนี่ย ไม่ควรจะยอมรับให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้และผมขอตั้งคำถามกลับไปยังคนเสื้อแดงที่เป็นชาวพุทธว่าคุณเห็นคนเสื้อแดงกระทำการป่าเถื่อนต่อพระภิกษุสงฆ์แบบนี้คุณยังเป็นคนเสื้อแดงได้ลงคออีกเหรอครับคุณยังคงถูกเขาหลอกว่านี่คือประชาธิปไตยแต่เป็นใบอนุญาตให้ทำความป่าเถื่อนและโหดร้ายทำความรุนแรงและหยาบช้าต่อพระสงฆ์ในพุทธศาสนาอย่างนี้คุณยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าครับ ผมยังอยากฝากไว้ประเด็นนี้ว่าพี่น้องครับ ทางเดียวที่เราจะทำให้ประเทศนี้ฟื้นคืนขึ้นมา กลับมามีหน้าที่พลเมืองและศีลธรรม เหมือนคำที่ท่านอาจารย์พุทธทาสบอกว่าศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะพินาศนะครับ ศีลธรรมไม่กลับมาโลกาจะพินาศผม เห็นคำนี้ชัดขึ้นเรื่อยๆเมื่อประชาธิปไตยต้องสีแดงถ้าบุญแรงต้องไปวัด ที่อยู่แถวปทุมธานีวัดนั้นวัดเดียวแหละครับถึงจะได้บุญ ถ้าทำบุญ ทำด้วยใจที่บริสุทธิ์ไม่มีเงินไม่มีทองตามหลักพุทธบัญญัติหรือพุทธประสงค์เนี่ยไม่ได้บุญเหรอครับ หรือว่าประชาธิปไตย ต้องไม่ฟังคำสั่งศาลเลยครับ หรือประชาธิปไตยต้องใช้เสียงส่วนใหญ่เสียงข้างมากลากไปอย่างเดียวไม่ฟังเสียงความถูกต้องแม้เพียงหนึ่งเสียงก็มีความหมายนะครับหรือประชาธิปไตยจะทำอะไรป่าเถื่อนแบบนี้โดยที่ตำรวจไทย ก็ไม่เพียงแต่ไม่ห้ามปรามแต่กรณีนี้อาจจะโทษไม่ได้เพราะอาจจะพยายามห้ามแต่กำลังน้อยกว่าแต่กรณีอื่นๆล่ะครับ ที่คนมาต่อสู้เพื่อความถูกต้องรักษาความเป็นประชาธิปไตยเหมือนกันอย่างพวกเราก็มาต่อสู้เพื่อปกป้องหลักนิติรัฐนิติธรรม แต่ตำรวจไทยเคยจับ สักคดีไหมครับที่กระทำต่อผู้ชุมนุมกปปส. ตั้งแต่การฆ่านักศึกษารามซึ่งเขาก็บอกว่าคนที่ฆ่าเนี่ยกลับกลายเป็นตำรวจซะเอง กรณียิง M79 ซึ่งยิงกันทุกวันทุกวัน นะครับ จับใครได้บ้างไหมครับที่มาทำร้ายต่อพวกเราแต่ใครก็แล้วแต่ที่กระทบกระทั่งกระทบกระเทือนต่อคนเสื้อแดง แค่ขวัญชัยไพพนาโดนยิง ไม่เกิน3 วันก็จับได้แล้วครับ คุณหญิงพจมานโดนเป่านกหวีดก็มีเอาปืน M16 ไปถล่มที่บ้าน หรือแกนนำต่างๆหรือใครก็แล้วแต่ก็มีระเบิดขว้างเต็มไปหมดทั้งที่ พิซซ่ายังมาเร็วกว่าตำรวจด่านตำรวจมีมากกว่าเซเว่นเนี่ยนะครับแต่ว่าจับอะไรใครไม่ได้เลยเหรอครับ ที่สำคัญที่สุดคือทำไมคนเสื้อแดงถึงยังยอมอยู่ใต้ เงื่อนไขแห่งความป่าเถื่อนแบบนี้เห็นภาพแบบนี้แล้วแทนที่คนเสื้อแดงจะออกมาขอโทษ ความรู้สึกของคนที่เป็นชาวพุทธ ถึงแม้จะไม่ได้ 100% ทั้งหมด แต่ก็ต้องมีความสำนึกบ้างนะครับว่าคุณกำลังทำร้าย พระภิกษุสงฆ์ผู้รักษาศีลปฏิบัติดีปฏิบัติชอบต่อให้เป็นพระที่มีอุดมการณ์ทางความคิดทางการเมือง แตกต่างจากคุณศีลธรรมอาจจะไม่บริสุทธิ์ 100% หรือไม่ก็ตามคุณก็ควรจะเคารพหรือให้เกียรติในผ้าเหลืองบ้างนะครับเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ที่พวกเรารู้อยู่แล้วว่าเป็นสัญลักษณ์ของพระภิกษุสงฆ์ในพุทธศาสนาถ้าเป็นศาสนาอื่นมากระทำแบบนี้หรือมีใครไปกระทำต่อศาสนาอื่นแบบนี้พวกเราก็ไม่ยอมเหมือนกันครับ แต่นี่คือคนไทยด้วยกันนี่คือคนเสื้อแดงเหรอครับนี่คือคนที่คุณอ้างตลอดเวลาว่าคุณรักประชาธิปไตยเหรอครับ ผมก็ หวังใจนะครับว่า วันที่ 5 เมษายนซึ่งปกติก็เป็นวันเชงเม้งนะครับและเสื้อแดงก็จะชุมนุมกันในวันนั้นก็เป็นแดงเชงเม้งพอดีนะครับก็จะมารวมตัวกันในกรุงเทพ หวังใจว่าบ้านเมืองเราจะไม่เกิดสภาพการป่าเถื่อนแบบที่เกิดขึ้นอีกหรือเกิดขึ้นในปี 53 หวังใจจะไม่มีการเผาบ้านเผาเมืองอีกหวังใจว่าจะไม่มีการบุกโรงพยาบาลและคุกคามบุคลากรคนอื่นๆอีก และหวังใจที่สุดคือจะไม่เกิดสงครามกลางเมืองอีก ทางเดียวครับที่จะทำได้ยับยั้งทุกสิ่งทุกอย่าง วันที่ 29 มีนาคม ออกมากันให้มากที่สุดทั้งประเทศ ทำให้เห็นพลังที่แท้จริงของประชาชน ทำให้เห็นพลังแห่งความถูกต้องและความบริสุทธิ์ตั้งใจที่จะปฏิรูปประเทศให้ได้ครับมิฉะนั้นแล้วต่อจากนี้ลูกหลานของเราใครไม่ถูกใจเขาภาพที่พี่น้องเห็นไปเมื่อสักครู่นี้มันก็จะเกิดขึ้นกับพวกเราอย่างแน่นอนในวันข้างหน้าครับเอาละครับนี่คือสิ่งที่อยากจะมาเกริ่นในช่วงนี้นะครับและตอนนี้ก็ขอเชิญพบกับ วงดนตรีที่มาช่วยกัน ขับกล่อมและก็ให้ความสุขความบันเทิงกับพี่น้องเพื่อคลายเครียดและผ่อนคลายนะครับกับวงวิภาวดีครับขอบคุณมากครับเชิญครับ